ดีค่ะแม่ขาวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ <laughs>
เพิ่นกำลัง
สวัสดีครับผม
แต่งดอกไม้พี่น้อง
เฮ็ดหยังคะนี่ วันพระบ่ค่ะวันโกน
วันโกนต้องเฮ็ดดอกไม้เพิ่น บูชานะจ๊ะ
กำลังเฮ็ดบายศรี งวดที่แล้วที่คุณแม่ฝันว่าจังใดก็ค่ะ
ที่แล้ว ฝันเห็นลูกเต๋า
ฝันเห็นลูกเต่า
แม่น
ที่เฮาตี121
ลูกเต๋ามัน
มันเห็น
สั้นลูกแรกก็เอี่ยวเนาะ
มันบ่มีเอี่ยว
แฟน
มันบ่เป็นเอียวนะครับ
มัน
มันเป็นหนึ่ง
แต่เป็นเลขหนึ่ง
เป็นเลข
เป็น
เป็นเลข
แฟนแม่
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
ได้ 80,000
นะครับ
อ๋อชอ
โอ้ได้ 80,000เลยนะครับผม
นี่ แม่
อีหลีบ่แม่
แฟนแม่นะ
แฟนแม่นี่บ่ได้80,000
ก็ได้80,000ว่าซั่น
อ้ย
โอุ้ ครับผม
ป๊าด
เป็นโชคเป็นหมานนะครับ
แห่แสนเลย
เพิ่นคือได้หลายแท้ค่ะเพิ่นตีลูกเต๋านี่บ่ค่ะคุณแม่
เพิ่นตีลูกเต๋าเพิ่นก็ได้อัน เลขบน
สั้นเนาะ ย้อนมาทีแรกเนาะหนึ่งเนาะเทื่อสองก็
อิหยัง สามโตนำมันก็เลยได้ส่งได้หลาย
ถามตัวเลยเหรอครับแม่
ได้594บ่
โอ้ได้ 594นะครับ
594
มันก็เลยได้หลาย
ปาด
โอ้
โอ้อันแฟนคุณแม่อยู่นี่บ่ค่ะนี่
บ่จ้ะ
ค่อยๆฟังนะครับเด้อแม่เว้า
เพิ่นอยู่ไสค่ะ
เพิ่นอยู่พุ่นอยู่เอราวัณพู้นจ้ะ
แม่เว้าบ่ดังนะครับ
แม่พูดไม่ดังนะครับเนาะ
อยู่เอราวัณ
ครับแม่ไม่ค่อยสบายนะครับผม
จ้ะ
ครับ
แม่นครับ
โอ้แม่ก็มารักษาตัวอยู่วัดดอนธาตุเฮานี่เนาะ
จ้ะแต่ว่าดีขึ้นแล้วล่ะ
ดี
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้น
บ่ค่ะ
นะแม่เนาะ
แล้วโอ้ดีใจ้น้ำ
โอ
โอ
ยดีใจ
ครับดีใจน้ำครับ
้ดีใจเลยครับแม่
น้ำค่ะ
กะโหลกมันแตกกะโหลกหัก
อืม
สมอง
กะโหลกหัก
จ้ะ
กะโหลกแตก
ดี
มันนั่นบ่แม่นกะโหลกแตกมันกระดูกอยู่ในนี้มันแตก
โอ
กระดู
โอ้กระดูกอยู่ในนั้นแต่
้
กสมองเพิ่นแตก
กระดูกแตกจ้ะ
อืม
เพิ่นได้มาอันพักฟื้น
แต่ว่าดีขึ้นแล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ครับสาธุครับแม่
โอ้ดีใจน้ำครับดีใจน้ำ
ดีใจน้ำเด้อแม่
เพิ่นเอาน้ำมันมาให้ทา
โอ้ครับผม
มาพักน้ำปูฮะเนาะ
จ้ะ
ผ่านน้ำปูเฮา
เอาน้ำมันมาให้ทาก็เลยดีขึ้น
แม่ก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่พร้อมเลยนะแม่เนาะ
จ้ะปฏิบัติธรรมไปในตัวเลย
โอ้ ครับผม
กลับมางวดแรกกับฝันผู้ตีความฝันแม่นี่เป็นพ่อบ้าน
จ้า
พ่อบ้านอยู่ทั้งเอราวัณป้าดได้594กับ14บนล่าง
ทำไมเราแปลไม่ได้อย่างนั้น
อื ม
<laughs> ขนาดเรามาสัมภาษณ์ได้นี่
ขนาดเรามายังได้ลูกเต๋าสี่เหลี่ยม
ตีว่าเป็นเนาะ
สี่เหลี่ยม
เฮาได้14เนี่ย
ได้หนึ่งสี่
เฮาก็ได้ 14 กันเนี่ยมัน
งวดนี้บ่ได้ดอกบ่ทันได้ฝัน
แต่ว่าเฮาขับรถไปสี่
สี่เหลี่ยม
เออสี่เหลี่ยมแต่เราไม่ได้ซื้อกัน
อืม เออ
เมื่อนั้นคือว่าฝันเกี่ยวเจ้าของ
ฝันเกี่ยวเจ้าของแต่ บ่แบบที่ว่า เพิ่นว่าฝันเกี่ยวเจ้าของ พระอาจารย์นั่งรถไปหาหลาน หลานผ่าตัดไส้ติ่งก็เลยได้ไป เฝ้าหลาน
อื
ฝ
มั
นเกี่ยวกับแม่นี่บ่
ฝันว่า วานเขาวานกะละพึก ไปเก็บได้แตะพระว่าซั่น
อืม
อืมวานกระพือเก็บเลยครับ
แม่เป็นผู้เก็บเอา
เพิ่นบ่แม่นเขาหว่านกัลพึกเพิ่นแม่นเขาทำบุญว่าซั่น
อืม
แห่อิหยังบุ เพิ่นว่าฝันเกี่ยวกับเจ้าของตอน มันมีทั้ง บ่ดีทั้งดีทั้งบ่ดีว่าซั่นเด้พระอาจารย์เพิ่นว่า
อ๋อ
อืม
ฝันว่าพระวานกับเราเพื่อเข้าได้ไปเก็บเอา
อืม
ไปเก็บเอา
เขาเก็บเอา
พระมีครบทุกพระว่าซั่น
แม่เป็นคนเก็บเอาบ่ครับ
อ๋อเอาพระก็เป็นเก่าเลยดิ
เก็บเอา
อืม
จักแล้ว
พระนี่ตีบ่ยากเป็นเก่าเลยพระพุทธรูปบ่แม่
พระอันคือพระห้อยคอเป็นองค์แหลมๆนะ
พระ เป็นจี้โอ้หัน
จ้ะ
ผ้าแปดผ้าเก้าแล้วพี่น้อง
น่ะคัน เป็นเก้าเป็นเก้าหันพระแนวนั้น
อืม
แม่อายุจักปีค่ะตอนนี้
อัน54
54
54อัน
54 ย่าง 55บ่
จักมันหยัง
หรือว่าเต็มพอดี
จ้ะ 54ปี ยังพ.ศ.
อ่า
10แล้วเนาะ
พศ10
54เดือนนี้ล่ะ
อืม
54
54เต็ม
พศ
พศ10
ไม่ใช่ 55
หึ
สอน จ้ะ
ว่าแม่น55แล้วบ่ครับแม่
55เด้
ครับน่าจะ
55
55ย่าง56
แม่น
ครับ
สาธุ
พศ10
เฒ่าแล้วหลายแล้วเด้อเนาะ
เท่าไหร่แล้ว
<laughs> จนลืมอายุว่าเต็ม
เฒ่าแล้ว จะลืมอายุ
ครับ
ครับอืม
แม่เป็นผู้ไปเก็บเอา
งวดที่แล้วเพิ่นมีโชคหลายแฟนเพิ่นเนาะ
เก็บ
ครับ
เก็บเอานี่แปลว่าได้เลยเด้ครับนี่
อืม
โศก
เอามือบ่จับอยู่ในมือเลยบ่ค่ะ
หลายกะ เอา จับแล้วเอา ผ้าใส่ผ้าส้นเอาเลย
โอ
โอ
อืม้
โอ้
ในส่วน้ใส่เสือเอาเลย
เอาละพี่น้องงวดนี้
เอาถ้าเกิดเป็นคุณแม่คุณแม่จะตีเป็นตัวไหนครับผมให้แม่ตีดีกว่า
บ่ได้ตีหาเลขเพิ่นว่าจั่งซั้นก็เลยบ่ตีหาเลข
ไม่ตีหาเลข
เพราะว่าโตบ่มี
อืม
มีสิ้นมีวาสนานำจั่งซั้นนะ
โอ้
บัดนี้
ให้ FC ตีเอา
เทิง อันเจ้าของก็ป่วยบ่เซา
ครับ
งวดที่แล้วกับแฟนคุณแม่ตีเอา ก็เลยได้
เพิ่นตีเอาเพิ่นก็เลยได้
โอ้เพิ่นจะฝันอย่างเดียว
ได้ทั้ง94ทั้ง14เลย
ให้ตีเอา
594 ผมก็
594 สาม
5
อืมสามตัว
ตัวโอ
สี่
้
4 เอา
ได้สามตัวเลย
เลขนำพระอาจารย์ไปนำเด้
โอ้พระเลขกับพระอาจารย์ผสมไปด้วย
เออเพิ่นเลยได้
55อายุแม่จักปีแล้ว
55ย่าง56ใช่ไหมครับเนาะ
ครับ
แม่น
แม่ขาว แม่เป็นผู้เอาเสือหอบเอาพระเหรียญเนาะเหรียญแบบจี้เนาะจี้ข้อ
ครับ
เอาตีเบิ้งพี่น้อง แอดกับตีบ่แม่นเพิ่นใดบ่หันแฟนเพิ่นได้ค่ะ แต่ที่แน่ๆอายุคุณแม่ใน55เข้า56 อายุเรา
ครับ
ได้เป็นผู้หอบเอาพระเหรียญ
หอบพระครับ
อืมหอบเอาพระนะครับ
พระเหรียญค่ะเป็นพระเหรียญพระพุทธรูปเพิ่นสิตีเป็นเก้า
เอามือหอบใส่เสื้อ
อืมหอบใส่เสื้อ
เอาใส่เสีย
คุณแม่สิหอบเอาใส่เสียหน่อยนะมันสิตีเป็นหยัง แม่เราสิเป็นผู้หญิงสิเป็นสี่บ่ฮะ
<laughs>
9 5 9 4มันก็ออกไปแล้วเด้
เอามือ
พศเพิ่นใส่น้ำตีพศ 10
อืม มือเป็นหาบ่ครับมือหอบ
พศ 10
2510
2510
เพิ่นเป็นผู้หอบเอาเนาะแม่เกิดวันที่เท่าไหร่ล่ะค่ะ
แม่นครับผม
เสื้อหอบเอาเลยเนาะ
วันที่เท่าใดล่ะ
อืม
ได้เห็นบัตรประชาชนวันที่ 5ผู้ใดบุ
อื
วันที่5
ม
บาปนี่
ฝันคิ้วๆเลยพี่น้องเพิ่นฝันแต่ละเที่ยนี่บ่มันธรรมดาเด้
ครับ
9 5
งวดที่ผ่านมาเห็นกับหูแหละ
94 95
เห็นกับหูเลยนะครับ
แม่น เห็นกับหูได้ยินกับตาแหละพี่น้อง <laughs>
ลูกเต้ากับสี่เหลี่ยมเนาะงวด
แม่นครับผม
แม่น
ที่แล้ว
หนึ่ง
บันลูกเต้า
พี่สาวก็มาได้อีกเด้
นั่น
ได้แมวได้อยู่แมวนะเพิ่นกับเมียบ้านพอดี
โอ้ คนที่อยู่วันนั้นใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ
โอ้เพิ่นเมื่อ้บ้านบ่
เพิ่นเมียบ้าน
เพิ่นได้แมว
เพิ่นได้อยู่นำแมวแมวมาเข้าตักเพิ่น
อืม
อืม
ก็เลยเข้ากันไปเบิดเพิ่นเลยได้หลายนะ
อืมวาสนา
โอ้ยเพิ่นได้เงินหลายเพิ่นกลับบ้านแล้วผู้ที่อยู่นำกันน่ะ
อืม
จ้ะ
โอ้
ก็ได้หลายหมื่นอยู่นะครับเนาะ
ย
อันผู้นี้เพิ่นบ่ได้ดอก
มา
อืม
ผู้อยู่พุ่นเพิ่นฮู้เพิ่นเลยซื้อ
มาบ่กี่มื้อหอบเงินเมื่อบาทเลยพี่น้อง
ค่ะเอา
โอ
ขออนุญาต้ถ่ายเห็นหน้าในเด้อคุณแม่ <laughs> งวดที่แล้วเขาก็ถ่ายกันไปรอบนึงเนาะ
นี่
ครับ
จ้ะ
อัน
FC บอกให้ตามให้หน่อยแม่ขาวนะครับผม
FC ถามหาหลาย
ลูกเต๋าลูกเต๋า
เพิ่นฝันจังใด
แม่น
ลูกเต๋าครับ
ก่อนรอบที่แล้วอัน
อืม
ฝันบ่
ลูกเต้าเป็นเด็กหนึ่งบ่
ฝันเห็นเขาเจ้าสั่นลูกเต๋า
ฝัน
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าบ่เล่น ดอก เขาเจ้าบ่เล่นแต่ว่าบ่มีผู้เล่นดอกแต่ว่าเขาเจ้าสั่นมันเลยขึ้น
อืมเพิ่นสั่นให้
อืม
เลย
เบิ่ง
อื
เห็น
สั้นลูกแรกก็เป็นอิหยังก็แม่
ม
สั่นเบิดทั้งสามลูกดอกเพิ่นสั่น บ่มีผู้เล่น
อืมเปิดออกมาเป็นตัวใดบ่ครับ
มันก็ยังเป็น121บ่
นั่นนี่บอก
121
สอง
มา
แต่
หนึ่ง
เฮามาตีหนึ่งกับ
กี้เนาะ
อา
ลูกเต๋าเป็นสี่มันว่า
แม่นครับผม
ตีเป็น 214กัน
เดี๋ยวว่า
ครับ
อืม
แต่ว่าหาบ่ได้นั่นเนาะเฮาตี 121
บ่ได้ตัด
121
บังไว้เนาะ
แม่นเฮาบ่ได้ตัดลง
เขาเจ้าบังไว้
เป็นบังบัง งวดนี้ก็บังอีกได้เหรียญพระอันนี้หอบใส่เสียเจ้าของ
หอบใส่ส้นเสือเลยนะครับหอบใส่เสือเลย
พระเมื่อวานกระพึกหรือสิเป็น พระนี่เพิ่นสิตีเป็นหยังพระผู้วานนี่เฒ่าไปค่ะ
แต่
ยัง
เพิ่
ถ้าส่วนหลายเขาจะตีเป็นแปด
นบ่แม่น
แปดป่ะ
แปดบ่
แม่น
แต่
อืม
85บ่
แม่น
เป็นแปดเป็นเจ็ดนะครับ
แม่น
เป็นเจ็ดเป็นแปดนี่นะพระ
เนาะลองตีดูนะครับเนาะ
เอาตีเบิ้งพี่น้อง
ให้ FC พิจารณาตีลองเบิ่งนะครับเด้อครับผม
85 กับแม่นเอา
ครับ
เพิ่นวานเนาะ
แม่น
แม่
อืม
เพิ่นวานลงมาให้เฮาหอบ
ครับเพิ่นว่าหอบเนี่ยก็สิเป็นห้าเป็นหกแล้วคือผู้เฒ่าเพิ่นว่า
แม่น แม่นแม่น
อืม
ครับ
ผ้าเด็กกับแปดเด้
85 86กันเนาะ
แม่น
ครับผมประมาณนี้นะครับ
แอดกับพัฒนาตีปันไดตัวเลขก็ได้
พี่น้อง FC ฟังแล้วก็ไปตีเบิ่งหาแล้วเสีย
ค่ะ
ถือตีถือตัวเนาะ
ครับผมหาเทียถือสามตัวนะครับผม
ค่ะ
แม่น
เหมือนพ่อเนี่ยถูกสามตัวเลย
เอา ค่ะเอาทางช่องก็เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ตัวเลขและแนวทางผู้ตีได้ก็ได้เนาะค่ะ คุณแม่ ผู้ตีถือก็ถือพี่น้องก็ตีเบิ่งความฝันเพิ่นค่ะ
บ่ได้ โต ได้เป็นโตไข่
เดี๋ยวสิมาอันเที่ยวมาหาอยู่ค่ะ <laughs> ว่าเมื่อนี้ปู่ก็บ่อยู่เนาะค่ะ เอาเป็นแนวทางตอนนั้นเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ